สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็สีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้ตาลจะมาแชร์ favorite red lips color ของตาล 5 แท่งจุกๆด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ valentine แล้วนะคะ ใครหลายๆคนก็อาจจะแบบอยากเปลี่ยนลุคบ้าง
อยากแบบcreate look ใหม่ๆบ้างบางคนอาจจะแบบหวานแล้วบ่อยแล้วนูดแล้วก็บ่อยแล้วเนี่ย
เผื่อลองมาแบบปากแดงๆแบบนี้บ้างนะคะ ก็ตาลจะมาแชร์ดูค่ะว่าเผื่อใครอยากทาปากแดงนะคะ ก็เอาเป็นไอเดียนะคะว่าเผื่อจะชอบเหมือนกันค่ะ และแท่งแรกเลยนะคะก็คือลิปตัวนี้ค่ะ เป็น Dior ค่ะ Rouge Dior 999 นะคะ สีนี้นะคะก็แทบจะเรียกว่าเป็นสี signature ของ Dior ถ้าเป็นลิปแดงนะต้องมีได้ยินชื่อนี้บ้างแหละ ซึ่งสำหรับใครที่อยาก create bold look นะคะ แบบสีแดงเข้มชัดแบบนี้นะคะ โดดเด้งแน่ๆ ตาแนะนำสีนี้เลย คือตาอยากได้แบบลุคแบบเนี้ยมานานละ แต่ว่า ซื้อมาแล้วก็คือแบบ พลาดไปหลายอันคือซื้อมาทิ้งอะหลายอันคือซื้อมาทิ้งจริงนะ คืออยากได้แบบลุคแดงแบบแดงสดแดงแบบ bright แบบเนี้ย แต่สุดท้ายคือทาแล้วไม่มั่นใจ แต่ตารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสีที่ทาแล้วมั่นใจ ค่อนข้างแบบทาได้ง่าย แม้จะเป็นสีสดแบบนี้นะ แต่ว่าเราว่ามันเข้ากับได้หลายคนอยู่นะคะ ทาแล้วแบบ bright สดใส แล้วก็แบบได้ลุคแบบ bold เลยอะค่ะ แต่ว่าความยากของมันด้วยความที่เป็น bold lip อย่างเงี้ย ถ้าอยากจะทาให้สวยอะอาจจะต้องแบบใช้พู่กันนิดนึง คือต้องเล็งดีๆอะอันนี้ต้องใช้เวลาในการทานิดนึงนะ แล้วถ้าสมมติอยากให้กริบกว่านี้ อันนี้คือตาลรีบทาอาจจะยังไม่ได้กริบมากนะคะ ถ้ากริบอะเขาอาจจะใช้คอนซีลเลอร์ทาขอบปากแบบรอบปากแบบตรงริมๆให้แบบ มันชัดและ pop up ขึ้นไปอีกนะคะ อันเนี้ยวันนี้ตาลรีบก็เลยอาจจะไม่ได้ทาให้ดูนะ แต่ว่าชอบเลยอะอันเนี้ยคือถ้าใครอยาก create look แบบนี้นะ เป็นอันหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อ velvet ค่ะ ก็คือแบบเป็นออกแนวแบบ matte แต่เป็น powdery อะซึ่งอันเนี้ยคือดีเลิศ เพราะว่าตาลไม่ชอบ matte ตรงที่บางทีมันชอบตกร่องปาก แต่อันเนี้ยคือเนื้อดีเนื้อเนียน รู้สึกแบบเบาแบบเนียนบาง แต่ว่า สีชัดแบบนี้เลยนะคะ คือเลิศจริงๆ อันเนี้ยก็เลยชอบค่ะ สีที่2นะคะที่จะนำเสนอนะคือของ YSL ค่ะ เป็นรุ่นที่เป็นแบบปอกสีทองแบบนี้นะคะ ซึ่งสีนี้นะคะที่ตาลใช้เนี่ยจะเป็นสี 04 ซึ่งมันจะออกสังเกตที่ปากนะคะ มันจะเป็นแบบออกแบบ แดงอมชมพูนิดนึงนะคะ ซึ่งการกลบสีปากเนี่ยค่อนข้างเม็ดสีเข้มมากนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยเวลาตาลทาตาลจะแบบเบามือค่อนข้างเบามือนะคะ อันเนี้ยก็ต้องแบบ tap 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 อย่างเบาๆเลยคือสีมาชัดเลยอะค่ะอันเนี้ยแล้วก็ ในส่วนของเนื้อลิปนะคะ ในส่วนของเนื้อลิปเนี่ยจะ ไม่หนักปากนะคะ จะเบาสบายนะคะตาลว่ามันเรียกว่า sheer แหละ <laughs> คิดว่าน่าจะเรียกว่าแบบเนื้อแบบ sheer มั้งคือจะมีความ ไม่ matte ด้านจะเงาเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับมันเยิ้มสบายปากอะพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ความดีงามของเขานะคะ พวกลิปสีแดงแบบนี้เวลาทาไปอะเราถึงแม้ว่าเราจะกินข้าวแล้วก็ลบไปอะค่ะ มันจะยังมีแบบเป็นเหมือน stain อยู่ที่ปากของเรานะคะ ก็ เลยชอบอันนี้คือยังไงก็ไม่ป่วยอะค่ะ <laughs> วันนั้นยังไงหน้าเราก็ต้องมีสีแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ตกเป็นอีกอันนึงที่ทาแล้วมั่นใจ แม้ว่าสีจะเป็นแดงนะคะ แต่ทาแล้วก็ยังมีความมั่นใจอยู่ค่ะ ว่าแบบเราไม่ได้แบบเยอะเกิน อันนี้ก็คือเป็นสีหนึ่งที่ตามว่าทาไปทำงานได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องแบบเบามือหน่อยนิดนึง ก็ยังอยู่ในแบบจัดว่าสุภาพนะคะ และนี้สีที่ 3 แล้วนะคะ เป็นสี ของ Q Press Cutting Edge สี 16 ค่ะ อันเนี้ยราคาน่ารักน่าคบหามากๆค่ะว่าทำไมเธอต้องมีหลายแดง ทำไมเธอต้องมีลิปแดงหลายอัน ก็เพราะว่าเนื้อไม่ได้เหมือนกันความดีงามของตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นเนื้อ matte ที่เป็น powdery matte สามารถเกลี่ยให้ฟุ้งๆ ให้มันแบบ Korean look ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยตาลก็จะชอบแบบเอามาทาให้แบบเป็นแบบเบลอๆ ใช้ตัวของ blush นะคะ ในการเกลี่ยให้ฟุ้งๆ เบลอๆ เลยๆขอบปากนิดนึงให้แบบดู Korean girl อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมถึงต้องมีหลายเนื้อหลายสีหลายอะไรยังไง เพราะมันให้คนละลุคกับทุกคนถูกไหม สีของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแดงแบบก่ำๆนิดนึง อันนี้คือแดงเข้มก่ำเลยดังนั้นตาลก็เลยอย่างที่บอกว่าตาลจะชอบเอามาทาให้เป็นแบบลุค Korean แบบเบลอๆขอบปากแบบนี้นะคะ แล้วก็ถามถึงความ ปิด กลบสีปากนะคะ แน่นอนว่าเนื้อ matte แบบนี้กลบสีปากมิดแน่นอนแล้วสีมันก็เข้มด้วยกลบสีปากมิดแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ matte แบบ powdery matte นะคะ สามารถเกลี่ยให้ฟุ้งๆได้ ถามว่าตกร่องไหมตาลว่าเป็น matte ที่ ก็ยังตกร่องอยู่ แต่ว่าตกร่องอยู่ในสภาวะที่ยังพอยอมรับได้นะคะ คนแบบปากแห้งของอย่างตาเนี่ย ถือว่า matte แบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ด้วยราคาน่ารักน่าคบหา ตาลว่าอันนี้ดีโอเคแบบสามารถแบบออกมาแบบ Korean girl ได้นะคะ มาถึงสีที่ 4 แล้วนะคะ อันนี้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ สี Ruby Crush Lip Color สีนี้เนี่ยก็เป็นสีที่โด่งดังเหมือนกันนะคะ หลายๆคนนะใช้แล้วก็อยากใช้ตาม ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกตามตรงว่าตาเนี่ยไม่ได้ซื้อมาโดยตรงนะ แต่ว่าเคยเล็งเอาไว้เพราะเห็นคนแบบทาแล้วสวยอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นหลายๆคนทาแล้วสวยนะคะ แต่ว่าตอนอันนี้ตาซื้อได้มาแล้วเขาแถมมา อันนี้เป็นขนาดทดลองนะคะ ที่จิ๋วๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าลิปสติกอะคือใช้แบบมันหมดยากอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพอได้มาก็คือถูกใจเลย พอลองทาเนี่ยสีอย่างที่เห็นนะคะ มันก็จะเป็นสีแบบสีแดงแบบก่ำๆหน่อยที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ อันเนี้ยทาง่ายสามารถแบบทาแบบ tap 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 ตาจะชอบ tap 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 นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วอาจจะเกลี่ยๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็ให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถใช้เป็น everyday look เวลาไปทำงานอะไรเงี้ย ง่ายมากๆเลย แล้วหน้าเราก็จะดูแบบดูไม่ป่วยอะค่ะ มันจะดูแบบสีสดใสนะคะคือไม่ได้สดใสแบบ bright นะ แต่หมายถึงว่าหน้าเราจะมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของ pigment นะคะ ถ้าเป็น pigment เนี่ยต้องบอกว่า pigment เขาไม่ได้แน่นกลบสีปากมิดขนาดนั้น คือถ้าจะเห็นในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่า สีเขาจะแบบทาครั้งแรกเนี่ยมันจะ ไม่เห็นไม่ได้ปิดเนื้อสีผิวของเราขนาดนั้นนะคะ แต่ด้วยความที่สี ruby เป็นสีที่เป็นสีแดงค่อนข้างแบบก่ำๆเข้มๆหน่อยดังนั้นตาลก็ว่ามันสามารถที่จะแบบกลบได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทาทับกี่ครั้งด้วย มันก็สามารถบิวเพิ่มขึ้นได้นิดนึง ขึ้นอยู่กับว่าลุคของเราอยากได้แบบไหนนะคะ ซึ่งตาชอบแบบธรรมชาติอยู่แล้ว ตาก็โอเคกับประมาณนี้เลยนะ คือทาแล้วแบบ เวลาไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้สีนี้ได้เลยแบบเป็นแดงที่โทนสุภาพนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ สีไปแล้ว pigment ไปแล้วนะคะ มาดูของเนื้อบ้าง เนื้อเนี่ย เนื้อลิปสติกเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบกึ่งกึ่ง balm ค่ะ คือตาบอกไม่ถูกเป็นเหมือนแบบ balm คือมันจะไม่ได้ matte แห้ง แล้วก็ไม่ได้แบบวาว shine ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ balm แล้วก็ความดีงามของเขาก็คือมันไม่ทำให้รู้สึกเหนอะหนะ ถ้ามันแบบเป็น matte ไปเลยเนี่ย มันจะทำให้เราปาก crack ปากแห้งนะคะ อันนี้คือรู้สึกว่าทาแล้วแบบปากไม่ได้แห้งไม่ได้ตกร่อง เพราะว่าตาลอย่างที่บอกคือเป็นคนที่แบบปากแห้งมากนะคะ ถ้าสมมติว่าลิปอันไหน แห้งเนี่ยคือไม่รอด แล้วสุดท้ายก็คือไม่ว่าสีสวยยังไงก็ไม่ทา แต่อันเนี้ยคือรอดค่ะ อันนี้ก็เลยเป็น my favorite red lips อีกอันนึงค่ะ และลิปนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดไม่ใช่ว่าชอบน้อยสุดนะ นั่นคือรุ่นลิปของ Bobbi Brown นะคะ Luxe Shine Intense Lipstick สี Claret ค่ะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นสีแดงที่จะสดใสกว่าแดงเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แล้วก็สีเม็ดสีจะมีความชัดกว่า ถ้าดูจากที่ swatch แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าสีค่อนข้างกลบสีปากมิดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความอัศจรรย์ทำไมถึงอัศจรรย์ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเลือกลิปอะค่ะ เราต้องเหมือนเลือกเนอะว่าแบบถ้าสมมติว่าเป็น matte เนี่ยสีชัดจริงติดทนจริง แต่ต้องมากับความ crack แห้งนะคะ แต่ว่าถ้าใส่สีแบบเงาเงาชายๆไม่ crack ไม่ตกร่องก็จริง แต่มักจะแบบกลบสีปากไม่มิด แต่อันนี้ไม่ใช่ของเขาแบบเม็ดสีแน่น กลบสีปากมิด มาดีแล้วก็แบบให้ความรู้สึกเบาสบายปากด้วย คือตาอาจจะเป็นคนไม่ชอบลิปแบบเนื้อครีมที่แบบว่า feel เนอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบ feel แบบเหมือนเนื้อ sheer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้ความรู้สึกเบาสบายปาก แต่ว่ากลบสีปากมิดรู้สึกบางเบา มันมาแบบในสิ่งเดียวกันได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วคือสีของเขาก็คือดีมากด้วยค่ะสามารถแบบใช้ใน everyday look ได้เลย คือวันไหนอะไม่อยากแต่งตาเยอะอะไรเงี้ย ก็คือแค่ทาลิปสีอย่างเงี้ย ก็คือแบบรู้สึกหน้ามันก็สดใสขึ้นมาแล้ว อันนี้คือแบบดีจริงๆค่ะ ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็น my favorite red lips อีกอันหนึ่งค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ my favorite red lips color ของตาลนะคะ เพื่อนๆดูจบแล้วไม่รู้ว่ามีอันไหนโดนป้ายยากันบ้างไหมคะ มีอันไหนชอบถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ หรือว่ามี red lips อันไหนที่แบบแนะนำก็อย่าลืมมาบอกตาลเหมือนกันนะคะ จะได้ตามซื้อกันบ้างแล้วนะคะวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย